ฝ่ายพระยาพาลีผู้ฤทธิรงค์พงอมร ดูกาซ้อนเห็นท่วงที่มีพลัง จึงเรียกสุครีพอนุชาเข้ามาสั่งเป็นความใน ว่าทรพีตนนี้ใส มีฤทธิแรง แม้นต่อสู้ในกลางแปลงเห็นยากอยู่ พี่จะอุบายเข้าไปต่อสู้ในคูหา เจ้าจงคุมโยธา กลับมาใหม่ คอยสังเกตเลือดอันหลั่งไหลออกมา ที่หน้าถ้ำถ้าเป็นเลือดข้นปนดำคือเลือดควาย หากโลหิตใส นั้นก็หมายเป็นเลือดพี่ จงเร่งพลขนคีรีปิดคูหา อย่าปล่อยให้มหิงสาออกมาได้ ทุกเช้าตรู่จงคุมหมู่พลไกร มาตรวจตรา สั่งพรางทางร้องท้า ว่าเหวยเฮ้ยทรพี อันตัวเจ้ากับเรานี้ต่างมีฤทธิ์ จงไปชิงชัยให้มิดชิดในคูหา เกลือผู้ใดใครมรณาเพราะแพ้พ่าย จะได้เป็นความลับไม่อับอายแก่ผู้ใด
อ๋อเช่นนั้นจะเป็นไรเจ้าพาลี นี่จะรอยเจ้าเกรงจะเสียทีแพ้แก่ข้า จึงคิดจะเกลื่อนกบหลบหน้าให้พ้นอาย รบที่ไหนเจ้าก็ต้องตายวายชีวัน ว่าแล้วจอนจะลั่นออกนำหนา มุ่งเข้าสู่ทำคู่หา สุรการ
พาลีก็ติดตามไปรอนราน
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น ฮาริที่รักเอ่ยอาทาน กับประยุทธ์ต่อยุทธ เป็นชานาน ไม่อาจรุกราน เอาชัย ไปด้วยวาย ปัญญา มหิงสาตัวนี้ เป็นชนาย รุ่งเรืองฤทธา เกรียงไกร หรือจะได้กำลัง เทวา
จึงร้องถามว่าวาย ทรพี ซึ่งเรื่องฤทธีเอ่ยแกล้วว่ากล้า เวทองค์ใด มาเหอะมา ให้กำลังวังชาหรือว่า ไร
ชิชะเจ้าพาลีช่างถามไทยดูถูกกัน เฮ้ยกูนั้นเรืองฤทธิไกร ในตัวเอง ใช่ชักกาจเก่งเพราะเทวามาช่วยเหลือ กูเรื่องอำนาจยิ่งกว่าชาติเชื้อวงเทวา เจ้าควรสิโรราชกราบขมาเสียบัดนี้ สินว่าจา ทรพี ที่อักตันอยู่ เล่าเทวันอันเคยอยู่ รักษากาย ก่อผ้ากันนี้แน่นายไม่ปกป้อง
ฝ่ายพาลีเห็นได้ทองต้องหฤทัย ก็ท้าโทมโจมเข้าชิงชัยด้วยฤทธี
มือซ้าย จั เขา ยืนยัน มือขวาแกว่งพระคันเอ่ยชัย สี ปาดลงด้วยกำลัง ทั้งอินทรีย์ ทรพีก็มวยเอ่ยบัง